ขนมกรอบเค็มค่ะ แป้งสาลีนะคะ 500 กรัมนะคะ ไข่ไก่นะคะ เบอร์ 2 นะคะ ใช้ 2 ฟองนะคะ ใส่เครื่องโถตีนะคะ แล้วก็คลุกมิกนิดหน่อยนะคะ ด้วยไฟแรงต่ำนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมส่วนผสมของของเหลวนะคะ น้ำปูนใสนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะประมาณ 1 ถ้วยตะไลประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะกะทินะคะกะทิจะใส่เป็น หางนะคะ ก็จะเป็นหัวครึ่งหนึ่งนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำนะคะ ประมาณ 160 ml นะคะ เดี๋ยวขอใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แบบนี้ ไม่โฟกัส แล้วก็ต่อมาเป็นน้ำมันพืช 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยว นะคะ แล้วก็ตี เริ่มจากสปีดเบาๆนะคะ ใครไม่มีเครื่องตีใช้มือนวดได้นะคะ มันไม่ได้นวดยาก ขอแค่เข้ากันก็พอนะคะ แต่อันนี้จะปริมาณ เยอะกว่าสูตรปกติ นะคะ เป็น2 เท่านะคะ ก็ขออนุญาตใช้เครื่องตีดีกว่านะคะ แล้วนะคะ ตีเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเอาออกมา นวดมือต่อนะคะ แป้งกำลังได้ที่เลยนะคะ แล้วก็นวดมือต่อให้มันเนียนๆแบบนี้ ไม่นานนะคะ แป๊บเดียว ให้มันเข้ากันนิดนึง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักไว้สักครู่นะแล้วก็ จะมาปั้นนะคะ เป็นคองแคงกรอบ เป็นคองแคงกรอบหรือว่าจะเป็นกรอบเค็ม ก็แล้วแต่การปั้นการนวดของเราเลยนะคะ นี่ก็จะได้แล้ว ตามต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ การนวดมือเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้อุ้งมือนะคะกด แล้วก็จะได้แป้งที่เนียนขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่เนียนก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนเป็นเม็ดๆ การนวดก็จะช่วยให้ เข้าเนื้อได้ดีขึ้น นะคะอย่างนี้ใช้อุ้งมือกด ตลบเข้ามาหาตัวแล้วก็พลิกกลับด้วยอุ้งมือ ตลบเข้ามาแล้วก็อุ้งมือกด อย่างนี้นะคะ โอ้มันใช้เลนส์วายได้นี่เนาะ นี่นะคะ ใกล้ได้แล้วไม่แป๊บเดียวนะคะ ยืดดูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือพร้อมแล้วนะคะ ใช้ไม้นวดเนาะรีดแบนๆนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็จะฟูๆกรอบแบบนี้เลย เทคนิคนะคะ น้ำมันต้องร้อนระดับกลางนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ไฟอ่อนเนาะ น้ำมันต้องร้อนแล้ว แล้วก็ลงทอดนะคะ เขาก็จะฟูแบบนี้ แต่ถ้ายังไม่ น้ำมันยังไม่ร้อนดี เขาจะไม่ฟูมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คนชอบกรอบๆก็จะ ให้ แบบนี้เลยนะคะทำน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เอาลง แต่ว่าไม่ใช่ร้อนจัดนะคะ ร้อนแบบกลางๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกันเลยนะคะ อันนี้กำลังจะตั้งน้ำมันแล้ว ในการทอดรอบต่อไปเนาะ มาดูกันเลยค่ะ น้ำมันต้องเยอะนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ นี่จากการทอดครั้งที่แล้วนะคะ มันก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึงนะคะ เมนูนี้ เพราะเป็นของทอดเนาะ อันนี้คือ แบบนี้คือยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าใส่เข้าไปเขาไม่พองเลย อันนี้คือน้ำมันยังไม่ร้อนดีนะคะ อันนี้ก็ลองเทสแบบนี้ได้ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ แต่ว่าให้น้ำมันร้อนก่อน ต้องรอนิดนึง ไหนได้หรือยัง ใกล้ได้แล้วนะคะ น่าจะได้แล้วแหละ ใส่พร้อมกันน่าจะได้ ใส่เลยค่ะ แล้วก็คน ก็จะแตกออกจากกัน อย่างเร็ว แต่ว่าน้ำมันเราดีร้อนได้ที่นะคะ แล้วก็คนคนคน สำเร็จค่ะ ไหนที่ยังไม่ออกเราก็ช่วยเขานิดหนึ่ง เราก็จะทอดจนได้สีนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะสะเด็ดน้ำมันเนาะ
มันต่ำแม่นบ่
ครับ มาต่อกันกับ EP ที่ 2 ครับ มาบอย มาจากดิน โจครับผมพี่น้องครับ นี่มาพ้อ จังได๋โชคดีครับพี่น้อง โชคดีมาพ้อ เก้าเจ็ด แต่ครับผมพี่น้องครับ ดีครับผมพี่น้องครับ ดอกแรกแค่จะขึ้นครับ
อืม
สองดอกครับ ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะ เสร็จแล้วน่ากินบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ